วันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของราชอาณาจักรสเปน ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย ห้า ชั่วโมง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าเรือ Puerto Portal เกาะมายอร์กา โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ทีม Gladiator จากสหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นทีมพันธมิตรกับทีมวายุจากประเทศไทย การแข่งขันวันสุดท้ายของรายการ Puerto Portal ห้าสิบสอง Super Series Sailing Week ต้องการเก็บคะแนนอีก สอง เรซ แต่เนื่องจากสภาพอากาศที่มีเมฆปกคลุมตั้งแต่ช่วงเช้า ทำให้คณะกรรมการต้องเลื่อนเวลาการแข่งขันออกไป จาก สิบสามนาฬิกาเป็น สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที และเมื่อปล่อยสตาร์ท หลายทีมออกสตาร์ทฟาวล์ ต้องปล่อยสตาร์ทใหม่ ซึ่งในเรซนี้ทีมวายุออกสตาร์ทไม่ค่อยดี และวางแผนเปลี่ยนใบเรือเพื่อรับลมไม่ถูกจังหวะทำให้ในช่วงแรกอยู่รั้งท้าย แต่พออ้อมทุ่นใต้ลมได้ ก็สามารถแซงเรือได้สามลำ ตีตื้นขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบของตาราง โดยจบการแข่งขันเรสแรกเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที ทำให้ไม่สามารถแข่งขันในเรสที่สองได้ เนื่องจากกำหนดการแข่งขันวันสุดท้าย จะต้องเสร็จสิ้นไม่เกิน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สรุปผลการแข่งขัน ห้า วันรวม เก้า เรส ทีมวายุจากประเทศไทย ทำคะแนนรวมอยู่ลำดับที่ สิบสอง ของรายการจากทั้งหมด สิบสาม ทีม โดยทีมที่ได้คะแนนรวมอันดับที่หนึ่งของรายการ ได้แก่ทีม Gladiator จากสหราชอาณาจักร อันดับที่สองได้แก่ทีม Platoon Aviation จากสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี และอันดับที่สามได้แก่ทีม Quantum American Magic จากสหรัฐอเมริกา
Yeah, thank you very much. And you.
จากนั้น สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาที สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมพิธีปิดการแข่งขัน ณ The Sailing Lounge Tent โอกาสนี้คณะผู้จัดงานได้กราบบังคมทูลเชิญ ให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานรางวัลชนะเลิศ แก่ทีม Gladiator จากสหราชอาณาจักร การแข่งขันรายการ ที พี ห้าสิบสอง Super Series สองพันยี่สิบสี่ กำหนดให้มีการแข่งขันทั้งหมด ห้า ครั้ง ครั้งนี้เป็นสนามที่ สี่ ยังเหลือการแข่งขันในสนามที่ ห้า ซึ่งจะจัดขึ้นณเมืองวาเลนเซีย ราชอาณาจักรสเปน ในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ ได้นำคะแนนทั้ง ห้า รายการมารวมกัน เพื่อหาผู้ชนะของทั้งรายการตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน